ขบวนสินค้านะครับ พัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ที่ 985 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom 4222 นะครับ เลขสวยด้วยนะครับ วันนี้ Alsthom 4222 ทำขบวน สินค้านะครับที่ 985 นะครับ พัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับ ไปทางสุไหงโกลกนะครับ เราฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ